ไปอีกแล้วครับโอ้โหปริยาปล่อยให้ KAKA MENDES ตวัดต่อลูกนี้ธีรศักดิ์เผยพิมาย 2-0 ครับโอ้โห
เปเรอานี่เบียดบอลแล้วไหลมา ให้กับกาก้าครับแล้วกาก้าก็ไหลต่อมาที่ธีรศักดิ์เผยพิมายครับดูครับจ่ายกันไม่กี่ครั้งแล้วเป็นประตูเลยครับ
ยัดเข้าไปตรงกลางทำชิ่งอยู่กาก้าให้มาพีรดลเข้าซ้ายซ้ายแล้วซัดแบบนี้ไม่เหลือครับ โอ้โห3-0ครับการท่าเรือหนีห่างไปแล้ว
บอล มาที่พีรดลเนี่ยครับเล่นใกล้ๆกับKAKA MENDES แล้วจังหวะล็อกลูกนี้หายเลยครับ ล็อกขวาแล้วก็ยิงด้วยซ้ายนะครับแต่งหนึ่งทีแล้วก็ซัดด้วยซ้ายหนีมือผู้รักษาประตูชลบุรี เนี่ยครับเจอณัฐพงษ์สาริยาครับตบขวาเข้าซ้ายแล้วซัดลูกนี้หายเลยครับ
ดื้อคืนหลังมาวรชิตตะวัดจังหวะเดียวลุกเอาครับหลุดมาอีกแล้วพีรดลล็อกแล้วพีรดลซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โห4-0ครับ
เนี่ยจังหวะที่กาก้าเนี่ยไหลมาแล้วดูครับพีรดลจังหวะแรกไม่ยิงครับสุดท้ายก็มาเลือกยิงจังหวะนี้ครับ เพราะตรงนั้นนี่มี ทางด้านของ
อัสนาวีจะแหวก2อัสนาวีหักกลับมาเอ้าจับเสร็จแล้วไหลไม่ถึงเอาได้ไหมไม่ได้ครับโอ้โหซ้ายของมาลายันเปเรียครับ โอ้มาทีของเราไม่มี goal line นะครับนั่นหมายความว่าช็อตนี้ผู้ช่วยผู้ตัดสินต้องชัดเจนจริงๆนะครับ
โค้งซ้ายตรงนี้เนี่ยบอลชนคาน หลุดเข้ามาของอัสนาวีแล้วตะลุยมาจริงๆครับ แล้วกาก้าเมนเดสยิงเหมือนจะสั้นครับตรงนี้แต่ยังถึงครับ
กาก้าเปิดมาลูกนี้ได้โขกด้วยบอล 1-0 ไปเลยครับโอ้โห โดนจนได้ครับคือเสียงเตะมุมเนี่ยช่วงพักที่ผ่านมานี่โดนเยอะมากครับสุดท้ายการท่าเรือครับส่งมุมแคบเข้าไปครับ 1-0 ครับนาที 80
ขึ้นมาแล้วได้หลุดมาแล้วครับ หันไปดูไม่มีธงขึ้นมาแล้ว KAKA MENDES แตะหลบกสิเดชแล้วให้มาลูกนี้โล่งๆธีรศักดิ์เผยพิมายซัดลูกนี้เข้าไปครับนาทีที่ 20 มายันเปเรียให้มาลูกนี้เนี่ยครับเฉลิมศักดิ์ พยายามจะดันขึ้นมาแต่ว่าไม่ทันนะครับ KAKA MENDES ยังอยู่ในลายแล้วแตะหลบลูกนี้โอ้โหนิ่งจริงๆครับไม่ยิงเองด้วยใจกว้างเป็นแม่น้ำเลยครับ